Ford Ranger สี่ประตูยกสูง สีแดงแรงฤทธิ์จี๊ดจ๊าดเลยใช่ไหมคะ กระจังหน้า Raptor ให้นะคะสกูปหน้าทรงสูงทำสีดำด้านตัดกับสีตัวรถ คิ้วล้อกว้างถึง หก นิ้วแบบมีหมุดนะคะ ล้อแม็กลายดอกไม้ขอบ สิบหก ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง ห้า ปีเลยค่ะ ข้าราชการสามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe ให้กับช่อง โปรฟอร์ด ขวัญด้วย นะคะ
Everybody shake it, baby.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับขวัญข้าวช่อง โปรฟอร์ด นั่นเองนะคะ วันนี้ขวัญก็จะพามาดูรถ Ford Ranger สี่ประตูยกสูงรุ่น XLT นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นตัวรถสีแดงค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์จี๊ดจ๊าดเลยใช่ไหมคะ แต่งสไตล์ออฟโรดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดี
กว่านะคะ
คันนี้นะคะก็เป็น New Model ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า และ Ford Ranger ของเรายังสามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง แปดสิบ เซนติเมตร บรรทุกได้หนักสูงสุดถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะคะ และรุ่น XLT ของเรานะคะยังมีสีให้เลือกมากถึง หก สีเลยนะคะ จะมีสีขาว สีแดง สีดำ สีน้ำเงิน สีเทาดำ และสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ ใครอยากได้สีไหนชอบสีไหนถูกโฉลกกับสีไหนก็เลือกจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ และใน New Model ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรายังมาพร้อมกับระบบช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำพร้อมทั้งระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และยังมาพร้อมกับเบาะหนังสวยๆจากโรงงาน และหน้าจอขนาดกว้างถึง แปด นิ้ว พร้อมทั้งระบบช่วยโทรฉุกเฉินขณะให้เราเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ และคันนี้นะคะในส่วนของชุดแต่งค่ะ อย่างที่ขวัญบอกไปตอนต้นนะคะ เราใส่ชุดแต่งออฟโรดให้รอบคันเลยนะคะ ด้วยการเปลี่ยนกระจังหน้า Raptor ให้นะคะ เป็นกระจังหน้ามีตัวอักษร FORD ตรงกลางทำสีแดงตัดกับสีดำด้านนั่นเองค่ะ และในส่วนของไฟหน้าขวัญก็ใส่ครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับไฟหน้าของเรานั่นเองค่ะ และในส่วนของกันชนหน้าขวัญก็ทำสีให้เป็นสีดำด้านนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับด้านหน้าตัวรถของเรานั่นเองนะคะ ถัดขึ้นมาในส่วนของฝากระโปรงหน้าค่ะ ขวัญก็ใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงสูงทำสีดำด้านตัดกับสีตัวรถ และติดสติกเกอร์ตกแต่งเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ด้านหน้าของเราคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ด้านข้างคันนี้ค่ะ ขวัญก็ใส่เป็นคิ้วล้อกว้างถึง หก นิ้วแบบมีหมุดนะคะ พร้อมทั้งเพิ่มความเป็นออฟโรดด้วยการเปลี่ยนล้อแม็กให้เป็นล้อแม็กลายดอกไม้ขอบ สิบหก พร้อมทั้งยางมอนเตอร์ซีรีส์ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะครอบแก้มข้างเดิมเป็นสีโครเมียม ขวัญก็ใส่ให้เป็นสีดำด้านเพื่อให้ match กับชุดแต่งของเราด้วยนะคะ และนี่เลยค่ะ เบ้ารองมือเปิดค่ะ ช่วยไม่ให้รถเราเป็นรอยค่ะ ให้เราเปิดรถนั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมานะคะกันสาดข้างพร้อมกับราวหลังคาด้านบนนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับ หลังคาด้านบนนั่นเองค่ะ และขาดไม่ได้เลยค่ะ สติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์นะคะ เบื้องต้นขวัญมีให้เลือกเป็นร้อยลายเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนชอบลายไหนก็เลือกได้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่ชอบลายสติกเกอร์ที่ขวัญส่งให้นะคะ สามารถเลือกตกแต่งได้เองตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะคะ และถัดมานะคะในส่วนของไฟท้ายของเราค่ะ ขวัญก็ใส่เป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านให้ค่ะ เพื่อให้ไฟท้ายของเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของกระบะท้ายของ Ford Ranger ของเรานะคะ ลึกถึง ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลค่ะ สามารถบรรทุกของได้เยอะแล้วก็หนักมากกว่าปกตินะคะ และในส่วนของอุปกรณ์ที่เราถอดเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้านะคะ ขวัญก็ใส่คืนให้แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ ขวัญก็ใส่เป็นข้อมือเปิดพร้อมกับปลายดาบ และติดสติกเกอร์เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ถัดลงมานะคะ Ford Ranger ของเรานะคะ จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังมากถึง สี่ จุด ช่วยให้เราปลอดภัยในขณะถอยรถนั่นเองค่ะ เราชมรอบๆตัวรถกันไปแล้วค่ะ เดี๋ยวขวัญพาไปชมภายในกันต่อนะคะ ภายในห้องโดยสารของเรานะคะ ก็กว้างขวางนั่งสะดวกสบายมากเลยค่ะ ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ ก็ออกแบบมาอย่างลงตัวหรูหรามีระดับเลยนะคะ และคันนี้ค่ะ เรายังมาพร้อมกับพวงมาลัย power ไฟฟ้าน้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายด้วยนะคะ และคันนี้เลยนะคะ New Model ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเราจะมาพร้อมกับเบาะหนังสวยๆจากโรงงาน และหน้าจอขนาดกว้างถึง แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto และยังมาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนะคะ คันนี้ที่ขวัญนำมารีวิวนะคะ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด อัตราเร่งดีเยี่ยมเลยนะคะ ท่านไหนอยากเข้ามาทดลองขับ Ford Ranger สี่ ประตูยกสูง รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานี หรือโทรหาขวัญได้ค่ะ ขวัญมีบริการนำรถไปให้ทดลองขับถึงบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันต่อเลยนะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ ก็มีโปรโมชั่นให้เลือกมากมายเลยค่ะ ตอนนี้ขวัญก็จัดโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับคุณลูกค้าที่น่ารักของขวัญนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง ห้า ปีเลยค่ะ ข้าราชการสามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะคะ หรือใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียงแค่หลักหมื่น รับส่วนลดไปเลยค่ะ หลักแสนค่ะ หรือฟรีชุดแต่งให้สวยแบบนี้เลยนะคะ ขวัญก็จัดให้ค่ะ ดังดู YouTube อยู่ที่บ้านก็สามารถจองรถง่ายๆกับขวัญด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ท่านไหนอยากจับจองเป็นเจ้าของ Ford Ranger สี่ ประตูยกสูง เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ สามารถโทรหาขวัญได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า หก หรือคลิกที่รายละเอียดใต้ YouTube นี้ได้เลยนะคะ ก่อนจบการรีวิวในวันนี้ขวัญต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ดูรีวิวของขวัญตั้งแต่ต้นจนจบ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถฟอร์ดคิดถึงขวัญข้าว อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่ไหน ถ้ายังไม่ได้คุยกับขวัญนะคะ วันนี้ขวัญขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เราพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
Yeah.